One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนวัฒน์จากเพจ Mitsubishi Hot Deal by ธนวัฒน์ นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราเพิ่งทำใหม่นะพี่นะ ชื่อช่อง พ่อบ้านขายรถ นะครับ Channel นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใน YouTube วันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของตัว Mitsubishi Triton GLS นะครับ ราคา 887,000 บาทนะครับ ว่าคันนี้เราแต่งชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ หรือว่ามีติดอุปกรณ์เพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลย นะครับ สเปคเบื้องต้นของรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็น 181 แรงม้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยืนหนึ่งในเรื่องของความแรงนะพี่ ตัวนี้ของเราที่เราตกแต่งให้ลูกค้าเนี่ยครับ ก็จะมีด้านหน้าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยโลโก้นะครับ แดงเลย แต่ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ ในกรณีที่รถเป็นสีอื่นนะครับ ติดสีแดงอาจจะไม่เข้าอย่างรถสีขาวอะไรเงี้ย สามารถเลือกสีได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของตัว โลโก้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนกระจังหน้าเนี่ย ถ้าเป็นตัว GLS จริง ๆ แล้ว คันนี้จะเป็นสีเทานะ แต่เรา wrap สติกเกอร์นะครับคันนี้ มาที่ตัว C ด้านหน้า ตัว C ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับ มันสามารถ wrap สติกเกอร์ได้ มีตัวครอบได้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน แต่ไม่แนะนำให้ทำสี ในส่วนของด้านหน้า ก็จะมีในส่วนของตัวครอบไฟหน้าด้านบนนะครับ มีโลโก้ไททันตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ไททันด้วยนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อของเราจะเป็นซุ้มล้อจากมอเตอร์นะ ซุ้มล้อแท้ ให้ดูเพราะว่าตรงนี้ไม่จะต่างจากร้านซัพพลายเออร์ยังไง คือตรงนี้แทบไม่ใช้ซิลิโคนเลยนะครับ มันค่อนข้างเข้ารูปและแนบไปกับตัวรถเลย อย่าง บางร้านหรือบางที่นะครับ แถมซุ้มล้อเนี่ยก็คือต้องอัดซิลิโคนช่วยหนึ่งมันช่วยกันน้ำแต่ว่าถ้ายิงไม่ดีมันจะเป็นรอย นะครับ มันจะเป็นลายมันจะไม่สวยเนาะมันดูไม่เข้ารูป ตัวนี้เรา turn เป็นยางแม็กขอบ 16 นะครับ เป็นลายนี้จริงๆลายลูกค้าสามารถเลือกได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางตัวแม็กเดี๋ยวเราค่อยตกลงกันว่า จะเอาเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงในส่วนของตรงนี้นะครับ หูช้างเราก็ wrap นะคันนี้ นะครับ wrap เป็นดำเงานะครับ ให้มันดูเข้ากับด้านหน้า ในส่วนของตัวเบ้ามือจับตรงนี้นะครับ มีโลโก้ไททันนะ แต่ไม่ได้ตัดแดง จริงๆลูกค้าสามารถ request ได้นะครับ ว่าจะให้ตัดแดงหรือไม่ให้ตัดแดง เหลือแค่ที่ครอบ ตรงนี้ให้มันเป็นดำด้านทั้งหมดเนาะในส่วนของบันไดข้างตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นบันไดข้างเฉพาะนะครับ เป็นของ Extreme นะครับ มันจะเว้าค่อนข้างเข้ารูปดูสวยงามนะครับ และแปลกตา เนาะไม่ค่อยเห็นกันนะในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ ในส่วนของ roll bar ของเราจะเป็น Outlander นะครับ ตัวนี้2ขานะเมื่อก่อนมันจะมี3ขาอย่างนี้มันเป็น2ขาแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแหลกวางสัมภาระด้านบนตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ นะครับตรงนี้ตามใจลูกค้าเลย นะครับในส่วนของด้านหลัง ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟหน้าไฟท้ายมันชุดเดียวกันนะ มีตัดแดงให้เหมือนกันดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากขึ้นเข้ากับโลโก้ด้านข้างเลย นะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ ค่อนข้างหนักนะครับในส่วนของตัว ออปชันมันเพราะว่ามีที่ลากนะครับมีไฟ นะครับแล้วก็จริงๆอ่ะมันจะมีตัวลากเรือด้วยแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้ใส่ให้นะเพราะว่าอันนี้อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้ไหมตัวลากเรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยปกติเราทั่วไปไม่ได้ลากเรืออยู่แล้วนะครับแต่สามารถใส่ได้ตรงนี้สามารถลากจูงได้นะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะกล้องมองหลัง ตัวนี้จริงๆอ่ะอยากให้ในส่วนของตัว มีครอบเนาะจริงๆมันมีครอบอยู่นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ครอบเนาะพอดีเรารีวิวรถทิปนะครับไม่ใช่รถยอดเราเป็นรถของโชว์รูมนะครับยังไม่ได้ส่งมอบลูกค้าแล้วเดี๋ยวไปทำ Promotion อีกทีว่าเราจะแถมอะไร นะครับ เราพามาชมรอบๆคันนะ ชิวกันศาสตร์นะครับ ติดให้ด้วยนะตรงนี้เมื่อกี้ลืมแจ้งไป นะครับ มาในส่วนของด้านในนะครับ ในส่วนของด้านในเนี้ยเราจะเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะสำหรับ MyYear 21 นะครับ จะเป็นตัวทัชสกรีนและจอเชื่อมต่อบลูทูธ USB อะไรพวกนี้นะครับ ครบหมดเนาะ มัน ไม่ต้องใช้สาย AUX แล้วเพราะว่ามันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ สามารถเปิดเพลงใน YouTube ผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะให้มันแสดงภาพหรือว่า music หรืออะไรที่เราดูใน YouTube มาออกจอได้นะครับต้องทำการปลดล็อกก่อน นะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์ของเราเป็นดิจิตอลนะครับ แต่ไม่ได้แบ่งเป็น duo นะครับเป็นซ้ายขวา เนาะก็คือ เป็นแอร์ ตอนเนี่ยแหละครับร่วมกันอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เป็นแบบแยกซ้ายขวาเหมือน GT Premium หรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็จะเป็นดิจิตอลลักษณะคล้ายกันแล้วนะครับไฟพามาในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะครับ ชื่อน่าจะชื่อเป็น idling stop นะครับผมก็จำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นในส่วนของตัวที่ ช่วยประหยัดน้ำมันเนาะเวลารถเราจอดติดไฟแดงอะไรเงี้ยการทำงานของเครื่องยนต์พร้อมแล้วอะไรพวกนี้ครับ แบตเตอรี่อะไรพวกนี้พร้อมแล้ว มันจะเวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยเราจะไม่ค่อยเข้าเกียร์ N เกียร์ P อยู่แล้ว ตัวเนี้ยก็คือในขณะที่เราเหยียบเบรกค้างอยู่เนี่ยครับ รถมันจะดับตัดการทำงานของเครื่องยนต์ให้เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันให้เรานะแต่ว่าถ้าสมมติเรารู้สึกรำคาญอะไรเงี้ยเราก็สามารถปิดมันได้นะครับโดยกดปุ่มปุ๊บแล้วมันจะเป็น ตัว A off ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ปิดการทำงานแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ multifunction บนพวงมาลัยตัวนี้มีนะครับ แต่แค่ว่าไม่มี paddle shift นะ แต่ว่ามีในส่วนของตัว multifunction บนพวงมาลัยรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงเพิ่มลดเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว พวงมาลัยเนี่ยจะค่อนข้าง เบา ค่อนไปหาหนัก นะครับแต่ว่าไม่ได้หนักมากถึงขนาดโอ้โหขับขี่แล้วปวดมือปวดแขนกัน อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันการสะดุ้งเวลาขับ นะครับ สะดุ้งคืออะไรแบบเวลาพี่ไอจามอะไรเงี้ยถ้าพวงมาลัยมันเบาเกินไปอะไรเงี้ยบางทีมันควบคุมไม่ได้ด้วยความเร็วที่เราขับ นะครับ ในส่วนของตัวเกียร์ นะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เขาน่าจะเรียกเป็นเกียร์สะพานนะครับ ก็คือเหยียบเบรกแหละ แล้วก็ ผลักลงมานะ ตามขั้นบันไดอะครับ เป็น อะไรประมาณนี้ ทีเนี้ยในส่วนของโหมดตรงนี้ครับ เราสามารถ เวลาขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยเราสามารถ change เกียร์ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเสริมอีกเรื่องนึงในกรณีที่เวลาพี่จอดรถในห้างหรืออะไรที่เป็นจอดขวางที่ต้องใช้เกียร์ P เอ้ยที่ต้องใช้เกียร์ N นะครับ เวลาจอด อันนี้เวลาดับเครื่องทุกครั้งนะครับ ต้องดับที่เกียร์ P ก่อนนะครับ ถอดกุญแจเสร็จแล้วถึงจะเอากุญแจมาจิ้มที่รูนี้ นะครับ มาจิ้มที่รูนี้เพื่อที่จะให้เราเปลี่ยนเกียร์มาที่เกียร์ N ได้เพื่อที่เขาจะได้เข็นรถเราออกได้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาดับเครื่องถ้าดับที่เกียร์ N เลยรถจะตัดการทำงานก็จริง แต่ว่าพี่จะดึงกุญแจออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ากุญแจตรงนี้ยังไม่ได้ push start ถึงแม้จะเป็น push start พี่ก็ต้องดับที่เกียร์ P เพราะว่าต่อให้เครื่องยนต์จะตัดการทำงานแต่ระบบไฟฟ้าด้านในยังทำงานอยู่ ถ้าพี่ดับที่เกียร์ N นะครับ ให้ดับที่เกียร์ P ทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นสากลนะพี่นะ แทบจะทุกยี่ห้อ ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ของม่านบังแดดเนาะก็ ครบนะครับ ฝั่งคนนั่งเนี่ยมีไว้ผู้หญิงแต่งหน้าเลย ประโยชน์ของมันนะครับ ตรงนี้ เนาะก็ เวลารับรถก็เช็คดูด้วยนะครับ ว่ามีกระจกอะไรแตกไหมอะไรอย่างนี้เนาะช่องเก็บแว่นอะไรอย่างนี้ ไฟ เปิดติดครบเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หลักๆอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวงมาลัยนะครับ สามารถ ปรับได้4ระดับนะครับ ก็คือขึ้นลงเข้าดันออก นะครับ ตามสรีระเลยนะครับ ก็คือสามารถปรับได้ตามความถนัด ปรับต่ำก็เป็นรถสปอร์ต ปรับสูงก็รถทั่วไปนะครับ ก็ จริงๆค่อนข้างครบแล้วล่ะเจ้าตัว GLS นะครับตรงนี้แต่ในส่วนของตรงนี้ที่เห็นในรีวิวตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าภาพมันจะชัดไหมเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเบาะผ้าอยู่นะ เรายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้ เดี๋ยวในเรื่องแคมเปญ Promotion อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะทำให้นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียด แคมเปญเดี๋ยวเราจะทำให้แต่ตรงนี้เราพามาดูรถก่อนว่าเจ้า GLS เนี่ย คันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างแต่งแบบไหนอะไรยังไงชอบไหมอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาคุยรายละเอียดกัน จริงๆก็พิเศษเดือนนี้นะก็เป็นดอกเบี้ย 0.99 4 ปีนะครับดาว 25% นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งอะไรเงี้ยเราค่อนข้างให้พร้อมนะจริงๆอ่ะอยากจะใส่กันชนเหล็กด้านหน้าให้ลูกค้าเห็นด้วย อย่างน้อยก็เหล็กหน้าหลังไปเลยนะเดี๋ยวเราจะให้ดูไฟหน้ารถนะความสว่าง โดดมาไฟเลยนะครับเพิ่งนึกได้นะครับของไฟของเราจะเป็น ไบ LED นะครับก็คือสูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน นะทาถูคล้ายๆกันประมาณนั้น ก็คือจะให้ความสว่างนะครับเป็นแสงสีขาวเนาะ มันจะเด่นก็ในเรื่องเวลาพี่ขับรถทางไกลที่มืดขับต่างจังหวัดเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสะท้อนในส่วนของตัว สี ค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวความสว่างค่อนข้าง ไม่ฟุ้งไปโดนตาคันหน้า จริงๆก็หมดแล้วแหละก่อนจากกันก็ ฝากนะครับกดไลค์เพจกด Subscribe ในส่วนของช่องพ่อบ้านขายรถ Channel นะครับของเราเพิ่งทำเนาะอยากได้ผู้ติดตามอยากได้อะไร ก็ยังไงก็ช่วยกันนะครับ เราก็เพิ่งทำในส่วนของตัวคลิปยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่การตัดต่อหรือว่าการถ่ายอาจจะยังไม่เนียนนักนะครับยังไงก็ ขอโอกาสด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้ยังไงก็ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามีรถอะไรให้รีวิวอีกก็ยังอยากเป็นรถของยอดตัวเองนะยอดของตัวเองลูกค้าตัวเองอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็รีวิวรถทิปไปก่อน รถชาวบ้านเขาเอามารีวิวนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทั้งเพจทั้งในส่วนของ YouTube นะยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ